วันเข้าพรรษา คือวันที่พระภิกษุสงฆ์เริ่มเข้าจำพรรษา อยู่ณอารามแห่งใดแห่งหนึ่ง ในระหว่างฤดูฝน กำหนดตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด ถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด รวมเวลาสามเดือนเต็ม เมื่อครั้งที่พระผู้มีพระภาคเจ้ายังมิได้ทรงบัญญัติการจำพรรษา แก่ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้น เที่ยวจาริกไปตลอดฤดูหนาว ฤดูร้อน และฤดูฝน พวกชาวบ้าน จึงเพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ไฉนพระสมณะสักยบุตร จึงได้เที่ยวจาริกไปตลอดฤดูหนาว ฤดูร้อน และฤดูฝน